สวัสดีครับ พบกับช่องทรัพย์สวยราคา DNG Property ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ซอยกำนันแม้น 15 นะครับ เราจะพามาดู ตึกแถวสวยๆ ราคาดีในซอยกำนันแม้น 15 กันครับ ซึ่งอยู่ห่างจากถนนกำนันแม้นเข้าซอยไปเพียง 100 เมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ด้านหลังของเรานี่เองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มองออกไปยังเห็นรถวิ่งอยู่เลยนะครับ นี่คือส่วนตัวตึกที่เราจะทำการขายนะครับ มีกันสาดยื่นออกมา ตัวตึกนี้นะครับ 15 ตารางวา 144 ตารางเมตรนะครับ 2 ห้องนอนใหญ่ 1 ห้องนอนเล็ก 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง พอเราเดินเข้ามาจะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ ชั้น 1 จะมีห้องโถงใหญ่กับ 1 ห้องครัวนะครับ แล้วก็ 1 ห้องน้ำ ต่อไปจะเป็นส่วนของชั้น 2 นะครับ ตัวตึกแข็งแรงมากครับ ชั้น 2 จะมี 2 ห้องนอนนะครับ ห้องนอนใหญ่ 1 ห้องนอนเล็ก 1 นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ ส่วนของที่อยู่ในตึกนี้นะครับ เราจะเอาออกนะครับ ซึ่งจะมีแอร์นะครับที่เป็นส่วนของแถม นี่ส่วนของห้องน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนห้องนอนเล็กนะครับ อีกหนึ่งห้อง สำหรับชั้น 2 ต่อไปเดี๋ยวเราไปขึ้นไปชั้น 3 กันครับ กระเบื้องยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ส่วนของชั้น 3 จะมีห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องนะครับ ที่มองออกไปตรงประตูนี่นะครับ สามารถ ออกไปเป็นระเบียงได้นะครับ อีกด้านหนึ่งของห้อง ชั้น 3 นะครับ จะเป็น ที่ตากผ้านะครับ ที่ซักผ้านะครับ ส่วนของดาดฟ้านะครับ ตอนที่เราถ่ายทำอยู่นี้นะครับ ได้มีการทาสีปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ ดาดฟ้าต่อเติมเต็มนะครับ มีหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดสนใจตัวตึกแถวซอยกำนันแม้น 15 นะครับ สามารถทักหาเราได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ฝากกดติดตามช่องทรัพย์สวยราคาดี NG Property ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ